แบตจะหมดแล้วเนี่ย
อันนี้เดคาตอน น่าจะได้แค่ลูกนี้
เสื้อคอตตอนจะได้เปิดไอ้เสื้อไอ้ชีฟองจะได้เปิด
ที่ฟอง
นี่ลูกซองใส่ เสื้อ
สีนี่ไง
ไม่ใช่เว้ย เดรสคอตตอนค่ะลูกค้า ขา
นี่อีฟคุณอีฟ
หมดแรง เดรสคอตตอนจ้าก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊กสอย
คาร์ดิแกนของคุณอีฟ
อ๋อไม่มาหรอ
ยังสองลูกนี้
หมื่นเยน อย่างว่าหมื่นเยนเลยวะ แม่ หมื่นเยนกี่บาทอ่ะตัว 2,000 กว่าบาทนะเนี่ย10,000 เยนอ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยดู
ห้องไหน
อุ้ยลินิน ลินิน ลินิน ลินิน
อันนี้ก็ตอน
ลินิ น
นี่เลนิน
นี่
ใช่อันนี้ก็เลนิน
ลินิน ลินิน
เรียกอะไร
นี่เราจะเล่นลินินกันก่อนใช่ไหมลินิน นี่ก็ลินิน
นี่ก็เลนินนี่ก็เลนิน
เดี๋ยวอย่าเพิ่งลื้อไว้เดี๋ยวมันล้มโสวางไว้ก่อนนี้
นี่เลนิน
โอ้ยลินินเต็มเลยอ่ะพี่
นี่ก็เลนิน
เยอะมาก มาแล้วจ้ะแม่
โอ้ย
ใช่พี่อันนี้เลนินอันนี้ก็เลนินผสมเลยอน อยู่มาพันกว่าปี
ยังไม่ทันเล่นอะไรเลยอ่ะลินินมาเป็นตับเลยอ่ะ
มองเดียวรู้เลย
เนี่ย
อันนี้คือเดรสเหรอ
ค่ะ ลินินมาเป็นตับเลย
คือเดรสใช่ไหมคะ
นี่คือไม่รีวิวมากี่พันปีแล้วไม่แน่ใจแต่ว่าลินินอิสบึมพึ่งเลยนะ
มา เดี๋ยวเราจะมาเปิดดูกันนะคะว่า
โอ้เยอะ
แบบไหนกันบ้าง
ไม่ต้องนับหรอกเยอะ
ไม่
เยอะ
เลนินเยอะ
ต้องนับ
มาก
เอามาคัตตอน
เขาเป็นคอตตอนลินินนะลูกค้านะ
ดู ลูกค้าดูชั้นผ้าคือจึ้งอ้าวหาย
มีเลยอนนิดหน่อย คือใครสายแบบวันนี้นะสาย high-end สายขายงานแพงนะ ขายงานแบบลินินขายแบบเดรส
งานดีงานนุ่ม
ขายครึ่งห้าขายอะไรนะมา
มาเลยแม่
นี่ลินิน
เริ่มค่ะ
ลินินมันจะมีทั้งลินินผสมลินิน 100% นะคะลูกค้าเป็นเดรสนะคะเป็นเดรสล้วน ราคาสูงแต่ได้คืนมาแบบฉ่ำว้าวนั่น
ใช่เพราะว่าอันนี้ก็คือไม่ต้องแต่งตัวยาก
โอ้ตกใจนึกว่าเสื้องงมันเป็น2ชิ้น
เดรส
เป็น2ชิ้น เดรสนะคะลูกค้าเดรสน่ารักมากตัวนี้ลินินนะคะ นี่หนูหยิบมาลินินทั้งนั้นเลยนะเนี่ย
พี่ลูกค้าดูงานดิ
สไตล์มินิมอลของแท้ น้อยแต่มากยากแต่ง่าย
อืม
มันต้องรีดนะลูกค้าตัวนี้ลินินเขียว
เออ
กระโปรงด้านข้าง
ของหนูเป็นสีแบบ สีไทยสีไทย
ชะลู
สวยจึ้งแม่
ไหนวะก็ไอ้นี่เขาวะ
งานดูดีนะคะ แล้วก็ใส่เสื้อผ้าง่ายแต่งตัวง่าย
ตัวนี้ทำไอ้กระไอ้นี่นะกระเป๋าเป็นแบบนี้แต่อีกฝั่งหนึ่งทำเป็นแบบนี้อ่ะ ดูดิ ความอายิโนโมโตะเขาอะทุกคนเห็นไหมมันน่ารักเดี๋ยวต้องรีดนะเพราะว่าพอรีดออกความกว้างหน้าผ้า
ใช่ เอาไปรีดอย่างเดียวพอค่ะแม่
หน้ากว้างมันจะกว้างแบบนี้เลยนะคะแต่ว่าเนี่ยพอกางออกมามันย่นเห็นไหม
แค่รีดพอ
มันต้องแบบดึงออกมาให้หน้ามันกว้างเพราะผ้าเขาย่นเข้าไปคอตตอน ดูดิลูกค้า สวยมาก สมคำร่ำลือเอาอีกแล้ว สมคำร่ำลืออีกแล้วเดคอตตอน โชว์ให้ดูอัปเดต2 ปีที่ผ่านมาหนูไม่ได้เปิดเลยนะ2 ปีหลังมาดู จะได้มีรูปถ่ายกันไว้อัปเดตใหม่ๆกันด้วยเนาะลูกค้าลินินอิสบึมหึ่มเลยอะ จริง เนื้อลินินอิสบึมหึ่มเลยนะ เนี่ยลูกค้าดูลูกมงลูกไม้สวยมากแต่ดูยากหน่อยเนาะสีขาว จะหยิบยังไงดีเนี่ยงงไปหมดละ สวยมาก ราคาสูงแต่ว่าคุ้มแน่นอนน้องเป็นเดรสล้วนนะคะ
ไปทำกำไรกัน
ตัวนี้คอจีน
เพราะว่าเป็นงานดูดีนะทำงานได้ไปเที่ยวได้
สวยจังเลยอ่ะมันสวยมากๆเลยเดรสนะคะ เห็นเปล่าไม่รู้ลูกค้าน้องเขามีลายผ้านะเป็นคอตตอนนะคะ พี่ยกให้ สวยมากสวยมาก เมื่อกี้โชว์งานพรีเมียมไปแล้วนะลูกค้ามาดูคอตตอนกันบ้างเนาะตัวนี้เป็นเรยอนเนี่ยเขาจะมีแบบ3ผ้าคอตตอนลินินเรยอนเนาะแต่จะเน้นเป็นคอตตอนกับลินินนะคะ2ผ้าเรยอนติดน้อยมาก เรยอนติดน้อย
ดูลูกค้ามาน่ารักมาก
ส่วนใหญ่จะออกมินิมอลแบบนี้เลยเห็นไหมลูกค้าสวยมาก สวยมากเนี่ยสวยมากที่ผมใส่แล้วสวยมากที่ผมสวยมาก
สวย
เนี่ยลูกค้าเขาหาขายกันนะคะ แพงนะอันนี้10,000อ่ะ10,000อะไรอ่ะแม่10,000ตีเป็นเงินไทย 2,000 กว่าบาทนะคะ แพงอะไรก่อนไม่รู้
ไปนี่นะอย่าระวังคน
หมื่นอะไร
ราคาเซลล์เราด้วย
ใจปะ
ฮะ
ราคาเซลล์แล้วเหลือ10,000 เยนฮัลโหล
อ๋อฝั่งนี้ใช่ไหม
ราคาเต็มกี่บาท
รวม
ราคาเต็มหรือไอ้ราคาเซลล์ 2,000 กว่าบาทราคาเต็มเท่าไหร่เซลล์10,000ว่ะ งงมากมันน่าจะเป็นแบบยี่ห้อแพงๆเนาะของเขาอะแต่หนูไม่รู้จัก พี่ๆน่าจะรู้จัก ป้ายธงเลยเนาะไม่รู้อันนี้ลินินน้องม่วงเผือก อุ้ยมาแล้วอายิโนโมโตะโอ้ยสาวญี่ปุ่นลูกเข้ากับผมหนูเลยค่ะ
สวย มาก
อุ้ยอันนี้หนูชอบน่ารักมากน้องม่วงเผือกนะคะ
กุญแจเลย ใช่ปะ
อะไรนะ
ตัวนี้ใส่กับกางเกงได้
อะไร ไม่ใช่
ไอ้หนูตัวนี้ใส่กางเกงขาสั้นนะลูกเนาะ
ไม่ ใช่พิซซี่ไง
ใส่กางเกงยีนขาสั้นได้นะตัวนี้น่ารักมาก สวยมากเดททะเลตัวนี้เป็นปักลูกค้า
สวยแพงนะเนี่ย
น้องเป็นปักหมดเลยนะคะเป็นปักนูนหมดเลยเนี่ยเดททะเลนะคะเดทขาวทะเล
แบบเนี้ย พี่ อันนั้นไม่ได้รีวิวไปแล้วหรอ
แต่มันล่วงมาพี่ก็จับไปเลย
ไหนอะ
โชว์แล้วเหรอ
มันอาจจะไม่ได้ล่วงแต่โชว์ไปแล้วไง
นี่เหรอโชว์ไปแล้วเหรอ
อุ๊ยอันนี้สวย
นี่มินิมอลคอจีน
เอาพี่อยากเอาโยนไปก่อน
น่ารักลูกค้าญี่ปุ่นนะคะมันจะมีความแบบว่า เนาะเหมือนไม่มีอะไรแต่เขามี ทง detail เล็กๆน้อยๆที่ไม่เหมือนใครแน่นอนใส่แล้วดูรู้เลยว่าเป็นแบบ ญี่ปุ่น เราเป็นอายิโนะโมโตะอะไร
ให้
น่ารัก
นี่ลูกค้า
เลย
คือแค่รีดอะขึ้นไว้แขวนดูดีเลย
ใช่
คอจีนสีขาว
มันแบบมีเป็นมินิมอลเนอะหนูเห็นพี่อยู่คนหนึ่งนะลูกค้าที่เขาขายเดรสคอตตอนน่ะ
อาที่เรียมโตให้
โอ้โหพอขึ้นราวแล้วแบบ
ดูดีจริงลูกค้า
ไล่ความสั้นความยาวนะคือดูแพงไปเลยอะค่ะเห็นพี่ๆเขาขายแบบ300 250ก็มีเนาะเวลาขึ้นห้างแล้วอะ ยิ่งยิงป้ายเป็นของตัวเองเพิ่มสร้างมูลค่าเนาะลูกค้าก็จะขายได้ราคานะคะ ใครขายมีขายตามออฟฟิศตามอะไรหนูบอกเลยว่าเขาชอบมาก
สวยมาก
เดรสเชิ้ตค่ะ
มาดูกัน
เดรสเชิ้ต ใส่แล้วดูรองเท้าผ้าใบขาวๆสักใบเนอะกลายเป็นคนญี่ปุ่นเฉยเลยอะ เนียนๆใส่แบบเขาได้เลยลินินอีกแล้วลูกค้า เดรสลินินของอะไรอะ
เยอะจริงลูกค้าบอกเลย
นี่ลินินเต็มเลยอะ
ไม่เรื่องกัน
พี่กวางเอาไปอีกเร็ว พี่ติ๊กเอาไปอีกโหลดนี่ น่ารักอันนี้ลินินดำนะคะสวยมาก แต่ดูไม่รู้เรื่องเลยว่ะดำปี ต้องสีลูกค้าถึงจะเห็น แต่ว่าเดี๋ยวหนูถ่ายรูปมาส่งจริง คอตตอนค่ะ เป็นเดรสล้วนนะลูกค้าใครขายเดรสนี่คือหนูบอกว่าคุ้มคุ้มมากๆเพราะว่าเดรสเนี่ย ขายได้ราคานะคะ
นี่มาแล้ว ผูกโบมา
ลายโบฮีเมียน
ลูกค้าสวยมาก มีแบบหลากหลายแล้วลูกค้าในเดทนะคะมีนิดบ้างนิดหน่อยโคลนบ้างนะคะแต่ว่าหลักๆจะเป็นแบบยาว
หลากสลายเลย สวย ลินินอีกแล้วไอ้อย่างวันนี้ลินินเยอะช่ำเวอร์ โอ้ทำไมลินินเต็มเลยอ่ะ สมัยก่อนเรารีวิวลินินเราเยอะอย่างนี้ไหมหนูจำไม่ได้แล้วนะ2 ปีแล้ว ลินินเต็มเลยแม่ ลินินเยอะมาก
สะอาดสะอ้านมากลูกค้าผ้าแค่เอาไป
อุ้ยน่ารัก
ใช่
แม่ชอบ
ลูกค้าดูยาวด้วยนะคะเอาไปทำราคาได้เลยคือแบบ
หนูใส่หุ่นตีตัวนี้น่ารักมากตัวนี้น่ารักใส่หุ่น
สวยเกิน
แต่คน
สวยมากอุ้ยสวยจริงๆนะ
นี่เรนิน สีชมพู กับอะไรนะอันนั้นสีน้ำเงินนี่สีชมพู
ใส่หุ่นดิน่ารักค่ะ เนี่ยมันจะแบบ ดูเหมือนไม่มีอะไรแต่มีนะคะเนี่ยน่ารักมากเนาะมีเป็นลินินลูกค้า สวยทั้งนั้นเลย ตายงง
สวยจนงง
รับรีวิวค่ะขอบคุณ
ได้เลยพี่
ขอบคุณค่
ครับ
หนูส่งพรุ่งนี้ได้ไหมอ่ะแม่รีบใช้ไหม
ะ
แม่รีบใช้ไหมเอ่ยขอส่งพรุ่งนี้ได้ไหมแม่ขอไปถ่ายรูปหน่อยรูปนี้สวยจังเลยอ่ะ
อันนี้ไม่คืนเหรอเว้ย
ไม่ลินินเยอะมาก
อ๋อนี่เพิ่งจะคืน
พี่รีบไหมพี่ลียา
ถ้าไม่นี่ก็พรุ่งนี้
รีบไหมเอ่ยถ้ารีบส่งได้ไม่เป็นไร แต่ถ้าไม่รีบหนูเอาไปถ่ายรีวิวได้ไหม สวยมากแม่
อ้าว
ลินินเยอะมาก
ฮัลโหลผิดแล้วเนี่ยเขาเย็บมาผิดแล้ว กระเป๋าอยู่ข้างหน้าอย่างนี้อ่ะ
ใช่กระเป๋าอยู่นะมันเป็นสไตล์
เหมือนเสื้ออิสลามเลยเหมือนเสื้อมุสลิม
มันเป็นสไตล์ครับ
แต่มันสวยนะ
พี่ยารีบไหมเอ่ย ไม่ดูแขนดิ
เออใช่พี่มาเป็นสไตล์
ดูดิ แม่ดู น่ารักไหม น่ารักมากนะก็คือตรงนี้แขนเขาตีเกล็ดนะคะ แล้วก็ไปพองดูพองกลมจากข้างล่างอีก
พี่ริยาบอกรีบอยู่ค่ะ
อ่ะโอเค รู้เรื่อง
อ่ะส่งเลย
ส่งวันนี้เลย
ส่งเลยแม่ ส่งเลยเดี๋ยวขอโชว์ จะให้กินหนูเก็บก็ได้นะ จะให้หนูโชว์ก็ได้ไม่มีปัญหา
ตัวต้ม
ให้เก็บแพ็คเลยก็ได้หรือว่าลูกค้าจะไปดูเองก็ได้นะคะ
เก็บเลยเก็บเลย
แต่รถไปรอบสองนะคะ
จะได้รีบห่อคองใหม่
หนูชอบอ่ะมันน่ารักอ่ะ
รอบแรกไปแล้ว
ทันส่งอยู่ครับลูกค้า
ทันส่งอยู่ค่ะโอ๊ยจะบอกว่าแขนมันน่ารักอีตัวนี้หนูชอบจังเลยอ่ะดูนี่แม
พี่ชอ่บตัวนี้ด้วย
นี่เนี่ยมันจะแบบพอง
แขนเหมือนไอ้ลูกตุ้มอ่ะ
อามูอนุนี่อนุนี่
ๆบอลลูน
เออ น่ารัก
นี่อนุนี่
แล้วคือบานแฉ่งเลย
เสือ เสือ
เป็นลูกกระตาด้วย เดดพูลเปล่า
เออ เหมือนเดดพูลใช่ ลูกค้าตัวนี้สวยจังเลยซื้อค่ะ
หายเลยตัวนี้หายเลยลูกค้า
นี่จะบอกว่าซื้อแอบซื้อลูกค้าหลายคนแล้วนะเฟซหลังบ้านลูกค้าซื้อ
ไม่ต้องนี่หรอกนะไอ้ลูกค้ามาตัดใช่ป่ะ
ลูกค้าขอ F ซื้อต่อลูกค้าไม่
เห็นแบบสวยป๊อปบอกหน้าไปขอซื้อต่อลูกค้าให้หน่อย100อ่ะ
ซื้อลูกค้าหลายคนแล้วนะหลังบ้านอ่ะ
ใช่ขอเอฟต่อนะคะ
ขอ F ต่อจริง เดี๋ยวจะตามไปซื้อ เดทขาวแม่ญี่ปุ่นสวยมาก เขียนอะไร one size แบรนด์ในอย่างหรอฉลุสวยมากรีบหนูส่งเลยไม่มีปัญหานะคะ
เปิดมาปั๊บโอ้โห
ใครรับอีกบอกตัวนี้มีโปรนะคะ2ลด500นะ
ไม่
แต่ว่าจะบอกว่าลินินทำไมเยอะจัง ค่อนข้างตกใจ เพราะว่าไม่ได้เปิดนานด้วย
เชิญนี้มา
ตัวนี้ก็น่ารักสไตล์แบบเด็กๆ ไม่ใช่ลูกอันนี้เรยอนลูก
โอ้พี่ใช้ได้เหรอ
ทำไมอะสวยนะเว้ย
มิก
ใช้
ใส่ไป
โอ้ยน่ารักอ่ะตอนเนี้ย
เห็นไหม
ไอ้ลูกนี้พรีเมียมนี่ส่งได้เลยไหมครับ
มิกพรีเมียม
พรุ่งนี้
ส่งพรุ่งนี้ค่ะ
อืม
บอกลูกค้าเราบอกลูกค้าไปบ้างเมื่อกี้
ไม่มีรูปไม่มีรูปพรุ่งนี้บอกไปแล้ว
บอกไปแล้ว ส่งพรุ่งนี้มิกพรีเมียม
พอเราไม่มีรูปเราก็ต้องส่งพรุ่งนี้
แจ้งลูกค้าไปแล้วมั้ง
ขอซื้อกางเกงต่อ
พี่โต้งบอกพี่โอให้หน่อย มิกพรีเมียมส่งพรุ่งนี้
ฮะ อ้าว
ขอนี่ เดี๋ยวไปตามลูกค้ากันเต็มเลยนะ พี่เตรียมเลยนะ เดี๋ยว
อันนี้ไม่ใส่หุ่นเหรอ
ไปไอ้นี่กันหลังบ้าน ใส่ดิ
ก็พอแล้วเด็กลูกค้าเอา
เฮ้ยลูกค้าน่ารักมาก
หุ่นเต็มเลย
แล้วไปแล้วไป
ใส่เดทพูลทำเพื่อ
น่ารักครับพี่เห็นอย่างนั้นนะ
น่ารักมาก
ว่าน่ารักจริง
น้องหนูละ อันนี้ก็ของหนูเอามาเลยเอามั้ง
ไอ อันนี้เขาเอาแล้วเหรอ
เอาไหม
เอาเลย
เอาเขาเอามิกพรีเมียมหรือเขาเอาอันนี้
พี่พรีเมียมก็เอา โอ้ไอคอตตอนเดย์ก็เอานี่น่ารักจังเลยอ่ะ
โอ้ยน่ารักกว่าลูกค้า
มาแล้ว น้องหนูมันเอาไปแล้วจ้า น้องหนู
พอเขาเตียงเขาก็ต้องใส่อย่างนี้
บูลลี่เหรอ
สวยมาก สวยมาก
ลองดูใส่ยาวๆดิลาพื้น
ดูสิ
เห็นไหม
แล้วเก๋ๆน่ะผ้าโกโก้คือใส่เสื้อสีขาวน่ารักเลย
จะบอกว่าคือปกติ
นี่เลนิน
เรามีงานทุกสไตล์นะคะ หลากหลายราคาที่สามารถสอบถามได้เลย
สวยมากเลย ส่งไปรีดนะลูกค้าเลนิน
สามารถสอบถามได้เลยเรามีงานแบบหลากหลายมากๆ
ถ้าไม่รีดไม่ส่งทันที จับ
แต่บางทีอะ
มัดเลย
งานที่มันราคาแพงๆหนูไม่ค่อยได้เปิดหรอกหนูเองหนูก็
ลูกค้ามาหมดอะ
จริงๆอะพวกเนี้ยไม่เหลือด้วยเดทคอตตอน เนี่ยมันเพิ่งมา
อันนี้ชลุ
อันเนี้ยมันเพิ่งมาแล้วลูกค้าเพิ่งเอาไป
โอ้ชลุอ่ะ อันนี้
ดูสิ
หนูว่าก็เลย
น่ารัก
น่า
แอบ
มาก
รักอ่ะ
เปิดให้พี่
นี่ไงเธออันนี้น่ารัก
เดี๋ยวพี่ติ๊กมาดูพี่ติ๊กหน่อย
สวย
อันนี้ก็สวยนี่ก็สวย
ติ๊กอย่าด่าน้องหนูโชว์เฉยๆ
สีดำนี่ก็สวยเนี่ยเนี่ยถ้าเธอใส่ปั๊บ
สวยสวยไปหมดเลยทำไงดีวะนี่ฉลุทั้งตัวแม่
ถ้าเธอใส่ปั๊บมีหลักพื้นเลย
นี่ฉลุทั้งตัว
บูลลี่ไม่ลากหนูยืนบนโต๊ะ
นี่เห็นความรูสะท้อนไหมเห็นป่าวะพี่โต นะตัวนี้ฉลุทั้งตัวใส่แล้วดูคนลูกใจ
ไม่มีใครกัดกัดก่อน
คือแบบดูแพงนะใส่กับรองเท้าสีเหลืองรองเท้าสีทอง
ไม่มีใครกัดกัดก่อน
เขาบอกว่าถ้าหนูใส่อ่ะมันจะลากพื้นหนูบอกมันไม่ลากหนูยืนบนโต๊ะ
แล้วฉลุ อันนี้สม็อกดำสวยมากเป็นดำคลับดำแบบว่า Seven Day ในหนัง
แบบ
Seven Day เรื่องอะไรไม่คิดเองเออเองใส่กันนี่คู่กับเล็บแดงไปแม่คู่กับเล็บแดงสม็อกตัวนะ
อันนี้อันนี้เธอสวยเลยอันเนี้ย ไม่ใช่นี่
โอ๊ยสวยมากสีดำตัวนี้
ทำไมเป็นเกาะอกหนูไม่ค่อยชอบ ชอบที่มันเป็นแบบ
ก็เอามาอะไรนี่นี่ไงนี่ดูนี่มีเชือกเข้าด้วยนะ
อ๋อใช่ใช่ใช่
เนี่ยไหนจะสองคน
นี่
เขาบอกว่าไม่มีใครให้กัดเขาก็เลยมากัดหนู
เหงาป้านะ ที่นี่นะใครลุกนะ
น้องโอไม่อยู่ไงเงา
พลาดทันที
ลูกค้าน่ารักมาก
ตาน้องโอ
อันนี้ของหนูลูกอะ
น้องโอ
บอลลูน แล้วทำไมมันยาวจะอี้เหรอลูก
เดี๋ยววันจันทร์น้องโอเข้ามา
บอลลูนเหรอ
อุ้ยข้อต่อแบบน่ารักมาก
อ่ะมา แม่มาของน้องหนูอีกแล้วนี่ดูพองสิ
เฮ้ยไปงานเลยแน่ลูกค้าดูดีเดีย
น่ารักมาก ไปงานได้เลยมันจะใส่แล้วมันจะจำๆอย่างนี้
ดูดีมากแม
หน้าหักข่นาดไปโลด
ไปกันต่อ
ใส่หุ่นดิ
อันนี้โชว์ยังอันนี้โชว์ยัง
แฟนให้หนูหน่อยใส่หุ่นดีกว่า
อันนี้โชว์ยัง
ไม่รู้อ่ะกลางไปดิพี่ก็จำไม่ได้
เอ้ยมีหุ่นอ่ะ
จริงเหรอ
ก็โชว์ขึ้นมาดิทำไมอ่ะ
เอาจริงเหรอ จริงเหรอ
อุ้ย พี่ลียา ตามไปเอฟตัวหนึ่ง อันแน่ ตามไปเอฟตัวหนึ่ง
โอ้โห
โคตรหนัก
ตามไปเอฟนิโกะน่ารักมาก
โคตรหนักข้างล่าง
ใส่หุ่นนะ
ตามไปเอฟนิโกะค่ะ
แต่สวยจริง
หายเลยนี่โกะนี่
น้องนิโกะนิโกะหายอีกแล้ว
หายแล้ว
ตัวนี้ก็จะหายเหมือนกันตัวนี้ก็หายตัวนี้หนูก็เอา
อุ้ยดูดีมากลูกค้าล่างๆเนี่ยโคตรมินิมอลอ่ะ
ติดแขนอีกมันต้องแกะกระดุมนะโหจะใส่ซะหน่อย
มินิมอลมาก
นานๆก็ว่าจะเจอที่หนึ่งแน่พี่
นิโกะมันหายากมาก
จะเป็นงานแบบดูดีสะอาดเรียบหรูดูแพงนะคะลูกค้า
นานๆนะเจอที่หนึ่งนะนี่โกะ
อาจจะแบบลายไม่ค่อยได้เยอะอะไรมากขนาดนั้นแต่ว่าสวย
ญี่ปุ่นมันจะแบบ
ใช่เขาไม่
จริง
อุ้ยตัวนี้น่ารักจริงฉัน
เน้นลายเขาเน้นอย่างนี้อยู่แล้ว
ใช่
ชอบตัวนี้นี่สไตล์แม่
เออเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยสวย
เขาเน้นพื้นๆเขาไม่ไม่เน้นลาย
สไตล์แม่ นี่น่ารัก น้องแบบน้องเขาใส่นะแบบ
แต่เน้นลาย
ใส่แบบไม่ต้องยาวมากนะลูกค้ามันน่ารักนะสไตล์คาเฟ่ตัวนี้สวยมากเลยทำไงอยากได้
เป็นชื่อฟอง เฮ้ยข้างล่างนี่อะไรเนี่ย
ทำยังไงอ่ะซื้อลูกค้า
ซื้อลูกค้าเหรอ ตามไป F ลูกค้าต่อพี่ลียาเปิดเฟซเดี๋ยวนี้
หาย โอ้ตัวนี้หายเลยเนี่ย
หายแล้ว น่ารักเอ้าตัวนี้อีกตัวหนึ่งแม่เดี๋ยวหนูตามไป
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวได้หลายตัวแล้วนะ ตามไป F แม่ได้หลายตัวแล้วนะ
อันนี้ตัดคนยาวนะ
สวยมากสวยมาก
เพราะว่า
แต่ส่วนมากก็เป็นยาวนะคะลูกค้า
ยาวนะ
ส่วนใหญ่จะออก
เป็นยาวนะ
นี่ลายแบนลายจ้า
ยาว
หาลายตัวลายเปีย
เนี่ย สี่ห้าส่วนโอ้
ตัวนี้เป็น smock เอวนะคะแล้วก็เป็น smock แต่โชว์เนี่ยโชว์สะดือ
โชว์ตรง
ตรงโชว์พุงนะคะเป็นพุงควาน
ของ ของขวัญ
ต้องบอกว่าอะไรเป็นพุงควานอ่ะเนี่ยลูกค้า เป็นพุงควานน่ารักมากแล้วก็ smock หลัง
ไปผ่าน
ปึ๊บ
เป็นพุงควานค่ะ ก็ต้องเรียกว่าอะไรอ่ะเรียก
อันนี้คออกแล้ว
น่ารักมากพุงควานเนี่ย
อันนี้กระโปรง ก็ได้อกก็ได้ ใช่ไหม
น่าจะเป็น
มีเดทเปล่า
ผูกอกอ่ะ
กระโปรงเปล่า
ไม่รู้อ่ะ
ไป ให้ลูกค้าไปคิดเอง
ดูทุกตัวอยู่แล้วลูกค้าดูเอา
ให้ลูกค้าไปคิดเอง
เดททะเลค่ะ
ไม่ใช่หุ้นแล้วนะลูกค้าเอาแล้วไม่งอนแล้วไม่งอแล้ว
ไม่ใส่หุ่นแล้วใช่
ลูกค้าเอาแล้วไม่งอแล้ว
น่ารักมากดูลูกค้าดู
นี่สวยมากสีดำโอ้
ลินินลินินไหมลินินหรือเลยอน อันนี้ซาร่าค่ะ
สวยนะเลนิน
เหมือนจะเป็นลินินส้มนะ
เลนินกับเลยอน
ลินินเหมือนกัน ดูส่วนผสมก่อน
อืมลูกค้า
เลนิน 55%
นี่เป็นไงล่ะ ระดับเทพลินินค่ะลูกค้า
จัด
ลินิน 40% วิสโคส 60% ค่ะ ลินินผสมเลยอน
อันนะ
ไม่ใช่อันนั้นก็ต้น
ซาร่า
สบาย
ม
ซาร่าสีส้มส้มแบบ
องแป๊บเดียวก็รู้แล้วเนี่ยเลนินนี่เลนิน
ไม่รู้ไม่ใช่คนเก่าแก่
มีบาทไหม
นี่นะ อันนี้เลนินอันนี้
มีบาทสักอันไหม
เหมือนจริง
บุรีหาแล้ว
เออตอนแรกก็ไม่เอ๊ะแล้วเหมือนจริง
ไม่ นึกว่าเล่นอะไรมุกไม่หาภาคคิด
ใส่แกงแครอท
ซาร่า
อุ้ยพี่อันนี้ชุดนอน
แซลมอนมาก
รู้แล้ว
แซลมอนมาก
เลนินไอ้คอตตอน
บาปปะวันเนี้ย
เหมือนจริง
แม่ต้อง
เหมือนสบงอะ
สการาทักมา
รีดสักหน่อยนะต้องรีดสักหน่อยเห็นไหมเขาจะหน้ากว้างอย่างนี้นะคะ
นูใส่ดิ
คือพี่จะให้หนูเล่น
แขนขาอ่อนแรง
คือพี่จะให้หนูเล่นใช่ปะ
เออ ต้องเล่นหน่อย
อย่า
ลูกค้าเอาแล้วเราไม่งอ
เดี๋ยวปิว
เราแค่ใส่ให้สวยเลย
โสภาบอกไม่งอแล้วไม่งอ
ไม่งอแล้วนะ
ไม่งอแล้วนะจ๊ะ
อันนี้ก็น่ารักอันนี้เป็นเดรสเชิ้ตค่ะของ
ใส่ได้ปะ เฮ้ยสวยโอ้โหแสบตา
Back Number สวย พี่โต้งขอบาทอันหนึ่งให้น้องหน่อย น้องจะไปบิน
นี่
ชาวชาเดินมาทางนี้หน่อยนะจ๊ะ
ใส่สบง
โอ้โหพี่หนักแล้วหนักแล้วไปแล้ว เดี๋ยวผมมาปิวตรงนี้แหละ
เหมือนจริง เหมือนมาก
น่ารัก เดรสเชิ้ตค่ะน่ารักมาก
อุ้ยน่ารักอันนี้น่ารักจริง
สวย
มิกกี้เมาส์
มา มิกกี้เมา
มิกกี้เมาส์มิกกี้เมาส์
มิกกี้เมาของดิสนีย์นะคะลูกค้าข้างล่างเป็น cotton ข้างบนเป็นแบบเหมือน
อู้
Speak อีกทีมันคือตัว
เสื้อยืด มิกกี้เมานะคะ น้องเป็นมิกกี้เมา
เฮ้ยอันนี้ไม่เคยเจอนะเนี่ย
น่ารักมาก
หายากนะ
อายาก
ไฟดำ
อะไรกัน Uniqlo ป้ายดำ เฮ้ยมันสวยจริงของดีเดี๋ยว
นี่ลูกค้า
ค่ะ cotton แบบ
ไม่น่าลูกค้ายังชอบ
ตัวนี้เป็น cotton แบบแข็งๆ
เอาจริงลูกค้าสู้พรีเมียมได้เลยอ่ะ
ดู กระเป๋าก่อนกระเป๋ามันใหญ่จังวะ
คือมันสวยจริง
จริงแล้วคืออะไรรู้ไหม
ดูดีนะลูกค้าดูกันเองได้เลยว่ามันแบบ
ใครชอบเดทรวมนี่คือแบบนี่
มันคุ้มนะ
อย่าบอกนะเบอร์ไม่ใช่นี่ H&M จ้ะ
ไม่ต้องแขวนเยอะก็ได้นะ
ทำไมขี้เกียจ
ลูกค้าเอาแล้ว
เดี๋ยว
รู้เลย แล้วลูกค้าก็บอกรีบแล้วก็ไม่รีบรีวิวให้หน่อยนี่คือรอบสุดท้ายแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ลูกค้าบอกว่าไม่เก็บ
เอางั้นต้องรีบเดี๋ยวรีบไปแล้วนะลูกค้าเพราะว่าเดี๋ยว
เร็วๆคือเนาะ ไม่ทันรอบส่งเนาะ
ขึ้นของให้
ลูกร้องตามเนี่ยไม่
นี่นะคะ
3:30ออกละเดี๋ยวหนูเร่งมือให้นะคะ เล่นเยอะไปหน่อยนี่อีกแล้วว่าแม่ ลินินมันเยอะมากเลยทำไงอะ
ไม่ได้เล่นเยอะเราสวยจริงนี่ยาวเยอะมาก
ยาวติดยาวเยอะนะคะแล้วก็ลินินอีกแล้วหนึ่ง
นี่ดูดิ สวยมาก
ลินิน
สัมมาเลกิฟ
ชอบก็เลยสับแปลกๆ
ค่อยๆรีก็ได้ขึ้นหลังสุด
โสภา ขึ้นหลังสุดเหรอ
เชียงราย
อ๋อพี่ไปเชียงรายใช่ไหมคะแม่
ตัวนี้สวย
ซื้ออีกหนึ่งตัว
สวยจริง
หายอีกแล้วตัวนี้หายอีกแล้ว
ซื้ออีกหนึ่งตัว โว้ย
งานน่ารักมาก
หยุดสวยเดี๋ยวนี้ ไม่งั้นจะเอาไปใส่เองหนึ่งกระสอบหยุดสวยเดี๋ยวนี้ค่ะ
ไปเองหนึ่งกระสอบ
ใส่มารีวิวทุกวันเลย
นี่ ยูนิโคแบรนด์เยอะนะพี่
ให้มันเยอะลูกค้า
ผมลืม
โมโหแล้วนะสวยไป
บอกก่อนว่าแบบพวกของป้ายญี่ปุ่นเนี่ยคือบางทีอ่ะลูกค้ามันแบบเราอาจจะ
บอกเยอะ
โอโล
ไม่ได้อ่านป้ายนะเพราะว่าเราอ่าน
ใช่อ่านไม่ออก
มัวแตะเล่นนะพี่
ไม่ออกนะคะเราก็จะบอกว่า
ไม่ได้ว่ามัวแตะเล่น
คือลูกค้าเราจะให้ดู detail ผ้านะคะแต่ว่าส่วนผ้าของเขาเนี่ย
โอโล
ของต่างประเทศอ่ะมันดีกว่าแบรนด์ไทยแบบแฟชั่นทั่วไปอยู่แล้วเนาะ
เดเชอร์ ไม่พูดเยอะ
นี่นะจ๊ะ
ของสวยๆโอโล ว่าสับสับเอ้ยโสภาเองดึงมาหน่อยเดี๋ยวเขาพับ
นี่แน่นจริง
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เขาพับมาเขาอัดแน่นมากเลยดูดิเห็นไหมนะ
งานมัน
ต้องกลางผ้า แล้วก็ม้วนมัน มาว่างปาบ นี่ของแม่
ดูนี่ก็เอ้ย
เฮ้ยสีเยอะจริง
อะไร โอโลโชว์ไปแล้วตัวนี้น่ารักอันนี้ของหนูพี่หนูตามไปซื้อจ้ะ
น่ารัก
อันนี้ก็ของหนู
สวย
โอ๊ยทำไมมันสวยเยอะจังวะ
เออนี่ก็สวยนะพี่
จริง
ไป
ไป
ได้สองคนละ อันนี้เพิ่งบวช <laughs> บวชลายภาษาแล้ว
ไม่ใช่อันนี้เป็นแขนกุดอันนี้คือชุดรอง ไม่ใช่ชุดเต็ม
เนี่ยบาป
เรื่องอะไรเนี่ย
เรา
นรกกินกระบาล
สวรรค์อยู่ในอก
เออ
เรื่องอะไรกันเนี่ย
นะลูกค้า
สวยมาก
ญี่ปุ่นเนี่ยคือกระดุมเยอะเยอะต้องมานั่งติดเสียเวลามากแล้วกระดุมก็เม็ดกระจึงนึง
จริง
ลองกระจึงหนึ่งอ่ะพี่ลองดูดิ
เนี่ยใส่แล้วไม่เก็บกลับตะเข็บไปอีก
ลองกระดุมกระจึงหนึ่งอ่ะดู
กระดุมอย่างเยอะ
ดู โอ้โหแม่งดาวเนี่ย แล้วใครจะมานั่งติดอ่ะ
วันหลังมาเอาไอ้เนี่ยอะไรนะตีนตุ๊กแกอะ
เออไปเอา กระดุมก็เล็กนิดนึงแล้วก็ทำกระดุมซะเยอะเชียว
ยาวยันแบบเรียนป้าเลย
แต่ว่านั่งกระดุมญี่ปุ่นนี่ผมปวดหัวก่อนนะ จริงเนี่ย
เสื้อยีนบางกีก้าของมาเยอะไหมคะ
หมดแล้วจ้า
หมดแล้ว
ไอ้พูดคำเดียวปวด
ของพี่ลูกหนึ่งของพี่ปรินลูกหนึ่ง
หมดแล้ว
แล้วก็หมดแล้วแม่ มาปุ๊บก็หมดต่อของพี่ปรินลูกหนึ่งนะคะน้องๆเขาเก็บไว้ให้แล้ว
ลินิน100%ป่ะเนี่ย
ลินิน100%ครับ
อืมน่ารัก
ลินินเยอะมาก
พี่หอยเอียงมากมาก
ส่งแล้ว
หาไม่เจอหาไปไม่เจอแต่สวยจัด
กลับอ่ะ
เนี่ยกระดุมอย่างเงี้ยพอที่ได้หน่อย <laughs> กระดุมใหญ่อย่างงี้พอที่ได้หน่อย
กระโด ม
ทะเลค่ะนี่เดททะเลเขาตามหากันนะไอเดททะเลแบบ แล้วคุณหุ่นแบบหุ่นดีใส่แล้วสวยมาก
นี่แต่กระดุมอย่างนี้โคตรเลยเนี่ย
นี่ลูกค้า
กระดุมเยอะมาก
สวยมาก
หนูจะเร่งมือแล้วนะเพราะว่าเดี๋ยวน้องห่อส่งไม่ทันนะคะอ๋อแต่ขึ้นหลังสุดใช่ไหมคะ
เซกูบายแล้วกระดุมอย่างนี้
ใช่ค่ะ
แล้วก็จับ
ขึ้นหลังสุด
เฉพาะไอ้นี่เหรอเฉพาะ
เชียงรายเขาจะส่งก่อน
เดทใช่ป่ะ
สวยมากเลยทำไงดีอ่ะแม่
อุ้ยเลนินอีกแล้วเหรอ
คอตตอนเดสอ่ะ
โอ้ทำไมจับแต่เลนินวะ
ไม่นั่น
สวยมาก
เพราะที่มีดีเปล่า
กลายเป็นลูกคุณหนูเลย
เออเลนินอีกแล้วนี่อู้เลนินอีกแล้วนี่
อีญี่ปุ่น ลินินอีกกระบึมหึ่มเลยอุ้ยตายแล้วลินินสีขอดูลินินสีนี้หน่อย
หรือจะรีบเปิดมีเวลาถ่ายรูปก่อน
ฮะ
จะได้ถ่ายรูปเก็บไว้
ไม่ได้ถ่ายแล้วมันไอ cotton นี่ต้องรีดพี่โต
ไม่ทันหรอกต้องไปรีบ
cotton ไม่รีดไม่ได้เลยยับมาก
โอ้ยสงสารพี่เอเหอะนู่นน่ะ 2 ทุ่มแล้วนั่นน่ะ
และอย่างหนึ่งจะไม่เห็นหน้าผ้านะ
มีแต่สวยๆทั้งนั้น
เวลากางออกมาเนี่ยเห็นไหมคะหน้าผ้ามันจะกว้างพวกเนี้ยเขาจะยับมากยับแล้วเวลาทีเขาย่นมากเลย
ใช่เลย ต้องรีดเท่านั้นลูกค้ารีดและใส่ไม้แขวนจะสวยมาก
มันจะต้องกางหน้าผ้าใช่ สวยมาก
ราคาก็คือแพงเลย
เฮ้ยนี่สวย
แพงเลยค่ะ
มาก
โชว์ยังเนี่ย
นี่ไงก็พี่เปิ้ลบอกจะซื้อไปแล้วไง
ก็โข
หายอีก
ซื้อหลายตัวแล้ว
เนี่ยเน็ตช้า
โอ้ยหายหลายตัว10 กว่าตัวแล้วนะพี่หายไปแล้ว
เนี่ยซื้อลูกค้าหลายตัวแล้วเนี่ย ซื้อ
โอ้ยเนี่ยลูกค้าบอกว่ามา
หนูชอบทรงสั้น
หายเลย ลูกค้ารวยตอนนี้เลย
ซื้ออีกแล้ว
<laughs> ลูกค้ารวยตอนนี้เลย
ซื้อกับลูกค้านี่แพงกว่าค่ากระสอบอีกตอนนี้
ขายตัวละ
สีม่วงน่ารักมากโอ้เผือก
300 พอคนกันเอง
น่ารักเหมือนกันสีดำ
คนกันเองคนกันเอง กางเกง
คงกังเงเหรอ
ตกลงจะเป็นเจ๊กหรือจะเป็นอะไรให้เลือก
ไปกันหมดนะมั่ว
Uniqlo อันนี้ของ JWA collab แล้ว
อันนี้ตัดอ้อยปะ
อุ้ยน่ารัก
เธอใส่แล้วก็ไปตัดอ้อยได้เลย
เอาแล้วทำไมอันนี้แข็ง
อะไรนะ
ตัดอ้อย
ปากเอา
อันนี้ใส่ยังไง แม่อันนี้อ๋ออันนี้เป็นแบบ
อุ้ยเลนินอีกแล้วอุ้ยเลนินอีกแล้วจ้า
ลินินค่ะตัวนี้ของ Uniqlo จัดทรงไม่ถูกเลยตัวนี้เป็นทรงแบบทรงเชิ้ตเขาเรียกว่าอะไรทรงกระดุมผ่าหน้าค่ะแขนกุด
อันนี้ชุดนี้อุ้ยหอมมาก
เดเชิ้ตโคตรเท่เลยตัวนี้สวยมากอันนี้ซื้อ
โคตรเยอะอะบอกเลยว่าเยอะมาก
ตามซื้อลูกค้าอีกแล้วเดี๋ยวหนูนับจำนวนให้สำหรับกระสอบนี้นะคะ
อันนี้ไม่ค่อยเยอะหรอก เพราะมันยาวเยอะ
ยาวเยอะจำนวนไม่ค่อยเยอะ
ใช่
ไม่ค่อยเยอะ
สวยมาก
อุ้ยเลนินเหรอ
ลินิน
แข็งโป๊กเลย
ลินินแบบผ้าจะแข็งแข็งโป๊กเลย
มันโปรก
นี่ cotton คอจีนค่ะ
อันนี้
นี่ก็เลนินนะจ๊ะ
ลูกค้าใส่ทำงานไปเที่ยวได้หมดเลยนะเนี่ย
ได้หมด
ลูกค้าเนี่ยเลนินนี่สวยจัดประหลัดบอก
ใส่คุณ ใครก็รู้ว่าเราเป็นญี่ปุ่นทันที
อันนี้เหมือนซียิงไอซี
ตัวดู
ซียิง
ยิน
มือจียินเนาะมือจี
เหมือนซียิง
ปิดอะไร
เหมือนซียิน
อดัมโรบค่ะ โรบมาแล้วโรบอันนี้ของโรบค่ะ
เฮ้ยแต่ โลกนี้ก็ออก ตานะ
โรบนี้ไม่ค่อยเจอในทุกลูกนะค่ะนานๆ
ไม่ เหมือนที่โทษ นานๆจะเจอ
นี่ของโปโล
รู้
อย่างมาก
ปิดท้ายด้วย
บลู
รวยและในทองนะ
เมื่อวานไปเอากางเกงเอวยืดป้ายญี่ปุ่นมา2ลูก เมื่อเช้าเปิดมาสภาพสวยมากแบรนด์เยอะมากเลย
ขอบคุณคร
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ับของไม่ก็มานะจ๊ะ
ของสวย
ของเขาทุกวันเลย
ขอบคุณพี่มากเลยค่ะ
ว้าย
ของเข้าทุกวัน
ใหม่ๆสดๆทุกวัน
พรุ่งนี้มาอีก 200
ไม่ค่อยไม่สวยจริงๆเดินเดินสงกรานต์
แต่ว่าป้ายอะไรเดี๋ยวให้แอดมิน spoil ให้นะ ช่วงนี้ลงของไม่ใช้คำว่าเกือบลงทุกวัน
มาก
ลงทุกวันเลย
ถามน้องนะ
ลูกน้องร้อนเงิน
กูก็ดู
โสภาบอกไม่รู้จะเอาเงินไปเก็บไว้ไหนแล้วโสภาบอก
สตูดิโอคลิปค่ะตัวนี้สวยมาก
โอ้ ยเงินต้องเยอะมากแล้วนะ
น่ารักมาก
เยอะจน
สวยมากสตูดิโอคลิปค่ะ
ข้าวไม่มีจะกินไม่มีเวลากินข้าวแล้วเนี่ยทำงานเยอะ
เยอะแบบไม่มีเวลากินข้าว
โสภาบอกต้องไปซื้อหมาอีกตัว
โอ้ยพอแล้ว
<laughs>
ตีให้ตายก็ไม่ยุ่งหรอก
จะดีเหรอ
ลูกค้าใครรับอีกแจ้งนะคะตัวนี้สวยมากเดทคอตตอนวันนี้เข้าสดใหม่เลยหนูก็เปิดใหม่นะคะโอ้โหโทรศัพท์ร้อนจีเลย
ไม่แควนให้เลยนั่นกัน
สวยมาก
จะดีนะเฮ้ยจะดีเหรอ
น้องเขาขึ้นกำลังขึ้นของรอบสุดท้ายแล้วนะคะก็เลยอาจจะแขวนไม่สวยนิดนึงเนาะ
ใช่
อาสาสวยมากแม่
สวยมากๆใช้คำว่าสวยดูแม่ดูความยาวสิ
ยาวเยอะมาก
เห็นไหม ดูความยาวสิ ยาวอิสบึมหึ่มเลยนะสวยมากเดคคอตตอนนี่คือแบบโสภาเลือกแขวนอะไรก็ไม่รู้อิสบึมหึ่ม
ใส่ไปก่อน
ใครรับอีกแจ้งได้เลยกับรหัสนี้ค่ะเดคคอตตอนป้ายวี ดูยาว
นี่ค่ะรหัสร้านค้าสนใจก็
ยาวมาก
แจ้งได้เลยนะคะขอแจ้งได้เลยค่ะ